เก้า ปลาหมออีก ปลาหมอของใครอ่ะ อ๋อก็เท่ากับเป็นเท่าไหร่นี้ ยี่สิบครึ่งนะโอเคโอเค ไปกันเดอะแก๊ง อ่ะลากปลาลากปลา มาเดี๋ยวพี่เขาลากให้น้องอันนั้นหนักลูก
ยกไม่ไหว
จะถือเหรออยากถือหยกอันนี้หนักนะหยกถือไหวเหรอไหวไหม ไหวหุ้ยเก่งว่ะเจอท่าน้ำเลยเปิดร้านแล้วเหรอคะเอ้าสวัสดีค่ะ นุชชี่เป็นพระไม่เดียวเดี๋ยวพูดพูดไปไหนเดี๋ยวเนาะตื่นเต้นไม่คิดว่าเปิดไลฟ์แล้วสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่วันพระไม่ได้มีคนเดียวนะคะวันนี้วันพักแล้วค่ะเรามาเจอกันทุกวันพระเนาะไปกันเลยเดอะแก๊งของเราน้องแพรมาเร็วพี่สวัสดีค่ะอนุโมทนาบุญนะคะสาธุค่ะมาเร็วถักเปียให้อ่ะ ให้เปียสวยเชียว แม่ถักให้โอ้ถักนานไหม นั่นน่ะสิ โอ้ยกุญแจหล่น ไปมา ไม่มีไม่มีน้องนิชาไม่อยู่ไหนอะ
น้องลิซ่าไม่อยู่
น้องนิชาไม่อยู่ เลี้ยวเลย ไหวไหมช่วยเปล่า โอ้เก่งยังอ่ะอืม มา บรรยากาศในวันนี้คึกคัก ช่วงซัมเมอร์ปิดเทอมเด็กๆเราก็จะมาหน่อยสมาชิกเราเพิ่มอ่าสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้วันพระต้องละนิวรณ์ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
นิวรณ์มีกี่อย่าง
ทำใจใส
ห้าอย่าง นิวรณ์มีห้าอย่างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นิวรณ์ห้าคืออะไรนะคะนิวรณ์ก็คือตัวป่วนอุปสรรคการทำความดีห้าอย่างมีอยู่ มีอะไรบ้างหนึ่งกามฉันทะคืออย่างในกาม ข้อที่สองพยาบาทคือโกรธข้อที่สามถีนมิทะคือความง่วงหาวเหงานอน สี่อุทธัจจะกุดกุจจะความฟุ้งซ่าน แล้วก็ห้าวิจิกิจฉาความสงสัยเนี่ยถ้าเกิดวันพระทุกวันพระนะคะเราเราขจัดทั้งห้าอย่างนี้ได้จะดีมากเลยน้องมาตั้งนู้นลูกตั้งนู้นตั้งนู้นนู้น ได้ไหมพี่นุชช่วยไหม เอ้าไม่ต้องเลยเหรอ โห เก่งเว้ย
อ้าวสวัสดีครับสัตวแพทย์ นางเอกดีขึ้นยัง
อ่ะนั่งกันน้องหยกมานั่งแล้ว ถามว่าทำไมไม่ไปบวชสามเณรเป็นห่วงไก่ไก่สี่ตัว
โอ้ แม่ดูแลได้
เป็นห่วงไก่ ช่วงนี้ช่วงซัมเมอร์นะคะทุกคนจะเห็นว่าที่ผ่านมานุชพาไปดูบรรยากาศบวชสามเณรกันใช่ไหมสองที่เลยที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสะเดาแล้วก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อยู่ที่บางกำซึ่งอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะนุชนุชเอาบุญ ไปร่วมงานบวชมาฝากทุกคนเลยนะคะสาธุ นั่งค่ะนั่งค่ะ เดี๋ยวเรามา กล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลากันนะคะก่อนที่เราจะ เอาน้องไปลงสู่ท่าน้ำแล้วก็ท่านใดที่ปราบนุชชี่ร่วมอะไรกับนุชชี่มาวันนี้นุชชี่เป็นตัวแทนของทุกท่านนะคะ นำปลามาเรียบร้อยแล้ววันนี้ได้ยี่สิบกว่าโล ยี่สิบครึ่งของพ่อสามโลยี่สิบสามโลครึ่งเท่าครั้งที่แล้วเลยอ่ะโอ้ ใช่ไหมน้องแพร ไม่รู้แม่ดูดูเปียน้อง อ่ะ เซ็ตกล้องเสร็จแล้วยังคะถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วเนาะเขาต้องอยู่ตรงไหนเนี่ย มันต่ำกว่าเขาหรือเปล่า เขาต้องยืนนั่งยืนอะไร เขายืนไม่ได้ใช่ไหมไม่เห็นเขา มีคนเข้าไลฟ์มายังเอ่ย เขาแชร์แชร์แป๊บนึง แป๊บนึงนะพี่ตา
ปล่อยปลาด้วยกันไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอที่ฐานจิตแล้วเดี๋ยวลงไปปล่อยด้วยกัน อ๋อ
เดี๋ยวเรามากล่าวคำอธิษฐานใบปลาพร้อมกันนะคะเดี๋ยวก่อนนะโมสามจบเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ข้าพเจ้า บูชาพระพุทธเจ้า ขอให้มีเดช มีอำนาจ มีวาสนา ธรรมบูชา มหาปัญโย ข้าพเจ้าบูชาพระธรรม ขอให้มีปัญญา สังฆบูชา มหาโภควโห ข้าพเจ้า บูชาพระสงฆ์ ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ อิมินาสักกาเรนะ พุทธังธัมมัง สังฆังปูเชมิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า อีกทั้งคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี มิระลึกได้ก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ในปัจจุบันนี้ ตั้งแต่เล็กแต่น้อย จะระลึกได้ก็ดี ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ให้สิ้นสรรพภัย ศัตรูใดๆ อย่ามาพ้องพาน สัพเพสัตตา อเวลา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานัง ปาริหะลันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่มีภัย ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย ปลาทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็ถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
มาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ในกาลปัจจุบันนี้เทอญ
ในกาลปัจจุบันนี้เทอญ
นิพพานาปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุค่ะเดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันค่ะ
ปล่อยปลาหยก
ปล่อยหยกปล่อยหยก
ปล่อยหยกกับวาแต่เดี๋ยวเอวากับหยกไปไหนได้เอวา
ไหนมายังไงอ่ะ
กับหยกเลยเดี๋ยวปล่อยปลาก่อน
เอ้าเดินได้แล้วเหรอ
อ๋อ
ถอดเฝือกแล้วเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
วิ่งจูดเลย
พูดว่าอะไร น้องน้องน้องเอเรานะคะหลังจากที่นะเอ็นเอ็นอักเสบเอ็นข้อเท้าอักเสบเพราะว่าบันไดที่นี่นะข้อข้อเท้าพลิกเวลาใครมาลงท่าน้ำหาดใหญ่นะคะเดินระวังระวังนะมีสตินิดนึงอย่าเมากันเพลินระหว่างระหว่างลงบันได เออแต่ละขั้นไม่เท่ากันแล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุได้ทำอาการก่อนลงบันได <laughs> อ่ะไปวันนี้น้องเอ๊มาได้แล้วดีใจจังมาเราเอาปลาลงน้ำกันค่ะ ขอชื่อด้วยคุณป้าชื่ออะไรคะ
ได้ลง
คณิษฐา
เออ
คณิษฐานามสกุลอะไรนะ วิชื่อน่ารักนามสกุลก็เพราะกิจัน ได้เลย ได้ได้ได้
เจ็ดสิบเจ็ด
โอ้เจ็ดสิบเจ็ดแล้วแข็งแรงมาก คุณ
แต่ว่า
คุณป้า คุณพี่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 ร่วมบุญหน่อยปลาด้วยค่ะอนุโมทนาบุญค่ะสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนนะคะสาธุค่ะน่ารัก โอ้ เออรุ่นพี่รุ่นพี่ เอาไปเรามาเอา ไปค่ะ
โชคดีโชคดี ได้โชคดี
มาถ่ายรูปคู่กันหน่อยแล้ว
อายุไหน
เดี๋ยวน้องแป๊บนึงยืนตรงนี้มามายืนกับปลาแป๊บนึงยืนกับปลาแป๊บนึง พอยืนด้วย เดี๋ยวพี่จะถ่ายให้เขา
อ่าดีมาก
สมาชิกใหม่สมาชิกใหม่
ดีใจใจคน
ยืนชิดๆกันชิด
แต่ไม่ค่อยได้มาบ่อย
เออโอเคละ
ครับยิ้มใสปิ้ง ชัดใสปิ้ง นะครับ ชัดใส ปิ้ง
โอเคค่ะอนุโมทนาบุญค่ะสาธุ
ว่าจะไม่โชคดีนะ
ได้
วันนี้เขาบอกเขาพาบุญมาให้ เราด้วย
จ้า
เดินมาหามาที่เดินมาหา
เป็นวาสนาของพวกเราด้วย
แม่บุญจัด
อันนี้ไลฟ์สดอยู่ค่ะขออนุญาตถ่ายทอดสดนะคะแล้วก็เดี๋ยวภาพไปลงในเพจนี้ค่ะวันพระไม่ได้มีคนเดียวค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ
เจอผู้สูงอายุก็ถือว่าโชคดีแล้ว
ใช่ใช
คน่อายุเยอะเนี่ย คือความโชคดีของเรา
แต่ไม่ไม่คิดจะมาทุกปี
โอ้ยดีจัง
ต้องติดตามชีวิตมานะ
เอาละ น้องเอหายแล้ว
โอเคไหมโอเค
เฮ้ยได้เหรอ
ค่อยๆ
เอได้เหรอ
ไปตรงกลางนะไปกลาง เออ กลางกลาง
เอ๊ะ ไม่ไม่ชวนเอคุยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอนั่นอีก
เอาระวังด้วยจะเดินกัน
ไปตามติดชีวิตน้องเอ นี่วันนี้น้องเอมาได้แล้วจากที่ข้อเท้าอักเสบเป็นเป็นเดือนเลย
นี่ข้อเท้าขวาก็เจ็บแต่มีตรงนี้
อุ้ย ระวังนะคะเดินดีๆนะคะบันได
พี่นุช
ค่ะ
ล็อกแน่เลยเดี๋ยว ได้
น้ำมันลงใช่ไหมต้องเอาหลบหินหลบหิน
โอ้ปลาไหลลงลงฝั่งนี้ดีกว่า
อ่าได้ได้
ฝั่งนั่งข้างล่างนั่นแหละ
ได้ได้เอามา
ตอนนู้นแหละน้ำ
เดี๋ยวเรากำลังดู location
ไม่กล้าลงมา แกขอดูอยู่ข้างบน
อ๋อโอเค กำลังหา location อยู่น้ำมันลงวันนี้
ลงเรือตัวปลามัน เทลงไปพวกแน่
นี่นี่ก้อนหินก้อนไปเริ่มเลย
นี่นี่ฝั่งนี้น่าน่าจะได้
อะไรอ่ะ
ตรงนี้เล็กนะลูก
อะไร ก้อนหิน
ตรงนั้นก้อนหินหมดเลยเหรอแม่
เรา เราค่อยๆปล่อย
เราต้องปล่อยตรงนั้นแล้วแหละ ต้องปล่อยฝั่งนี้ใช่ไหม งั้นไปเองดีกว่า
เข้าไปเองใช่ไหมแท็ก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 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าปล่อยตรงนี้โดนก้อนหินแน่นอนเลย
นั่นเลยนะตรงนี้
ฝั่งนี้เออฝั่งซ้ายนู้นก็ได้แม่
นั่นตายดีกว่า
ฝั่งซ้ายนี้ก็ได้ค่ะ
ไปไป น้องปลาไม่เก็บตัว
ไม่
อ๋อเหรอ
ทำไมแม่พูดอะไรนะ
วันนี้น้ำลงมาค่ะ เป็นเดือนเมษาที่น้ำลงเลยต้องหาสถานที่ที่
จ้า
หินน้อยๆเจอมีทราย
ว่า
ไปน้องจะไม่เจ็บ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไร
อ๋อปลาไหลตาย อืม
ตัวเลย
อืม วันนี้น้ำลงไหมค่ะ
ไม่น่าไม่น่ามาจากตรงนี้
จับดีก่อนดีกว่าเด็กลอยลอยเด็กก่อนดีกว่ามั้ง
อืม
ได้ไหม
อยากลงนะ
ได้ไหม นี่ลอยไปตรงพี่หยกเลย แล้วก็ลอยกลับมานู่นมีเรือนู่นมีน้องแพ นั่งเรือกลับมา
น้ำลงไป
ปล่อยไปแล้วน้องแพนั่งเรือกลับมา
เรามุมมุมนี้ใช่ไหม โอเค
อ่าไม่ไหล
อันนี้ผ่านมัดเองกับ
โอเค น้องหยกไปเอาปลาหมอมาตรงนี้แล้ว
เสียดายจัง
มาตากแดดไป
นั่นในถังเลยยกมาทั้งถังเลยลูก
ลงมาลงมา ไป นี่ลงมาแล้วขึ้นขึ้นยากเราดิ
ไปขึ้นทางโน้นขึ้นทางโน้น
อ่า
อ่าตั้งเรียงไว้เลยกัน
ตอนนั้น
ตั้งข้อหา
ระวัง
เออน้ำกบโอเคน้ำกบ
ระวังไงร้องนะ โอ้ โอ้มีปลาหมอด้วย
ใช่ป่ะบอกเขาร่มมา
โอ้ ยี่สิบโลครึ่งแล้วของของฝั่งเราทางนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
มีลงมาอยู่ไหม
นะ พี่ตาพี่มาถ่ายรูป
นี่มันตันๆหน่อย
อืม
เดี๋ยว
ไม่มันลงไปที่ตรงนั้นได้ไงเอาไปเลยพ่อมาแล้วพ่อมาถ่ายรูปกัน
เออ
พี่ตา
เออโอเค
ตรงนี้แหละ
เออ เออมองเลย
ยกมายกมา
เอา
พี่จาระวังนะ
มันไม่ไหลแทกเหรอ
แล้ว
นี่ตั้งตรงนี้ดีๆปลอดภัย
ไม่หรอก
ตัวเล็กมาดิ
นี่
เออ หัวร้อนเลย จะไปให้นะ แม่ สวยเลย
ขามินอยู่ฝั่งโน้น
เดี๋ยวฝนฝนฝน
เผื่อเดี๋ยวใครมากระแทก เอามองกล้อง มองกล้อง
ได้มั้งครับ
ยี่สิบโลครึ่ง
ปีนี้ไม่บวชปีหน้าบวช
รวมของพ่ออีกสาม
ยี่สิบสามโลครึ่ง
ยี่สิบสามโลครึ่ง
โอเคยิ้มใส
ไก่ไม่ต้องห่วงแม่ดูแลด้วย
ใสปิ้งรู้ไหมครับ ยิ้มใสปิ้งโอเค
ไปบวชแล้วพ่อแม่รวย รู้ไหม
อ๋อเดี๋ยวพี่ตาถ่ายให้
ใช่ใช่ถ่ายให้
เอาไปค่ะ
อ๋อสวยเลยสวยเลย
เอาเลยถังนั้นเลยปล่อยเลยถังขาปล่อยเลยลูกอ่ะ
สวยเลยสวยเลยเดินไปเลย
มองเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้องก่อน
เดินมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยจับแล้วมองกล้องทางนี้ด้วย
อ่ะ
มองกล้องด้วย
กล้องด้วยลูกมองกล้อง
พี่กบ
โอเค
โอเค
โอ้สวยมาก
เฮ้ยปลาหมอไปแล้วปลาหมอโอ้ ดีใจน้องดีใจน้องดีใจ
ไปอยากไป
พ่อหยกนะเดี๋ยว
แทกหน่อยแทกหน่อย
เอาแม่กับพ่อไปเร็วปลาดุกกับนั่นไปเร็วไปเร็ว
ตรงนี้ดีกว่าเพราะปลาดุกเดี๋ยวมันติดเงี้ยงมันติดนั่น
เออ
อะไรนุดลงไปด้วยนุดลงไปนะ ให้ให้น้องเอเทให้เอา ไป
ไปแล้วจ้า
เอ อ่ะคราวนี้ปลาสวาย
หวายปลาหวาย
ปีนี้กี่ขวบแล้ว
เอ้ยอุ้มจะไหวลงมา
ไหวไหมเอ๊ะเจ็บไหมมันยังเจ็บอยู่ไหมนี่คะ
แป๊บแป๊บ
นิดหน่อย
แป๊บแป๊บใช่ไหม
เจ็บอยู่แป๊บใช่
อืม
มันยังแป๊บแป๊บอยู่
เออ เอา
โอ้ยระวังเท้าระวังเท้า
เหลือสักคนหนึ่ง
เดี๋ยวมันตนน่ะ
เออ
ตำแรง
อ่ะอ่ะมองกล้องทางขวาอย่าอย่าอย่าบังอย่าบังทางนี้อ่ะ อ่ะแล้วมองกล้องทางขวาต่อไป
ไป
นอรวยรวย
ไปแล้วสวายไปแล้ว
รวยแข็งแรงรวยแข็งแรง
ไปแล้วไปแล้ว
แรงแข็งแรง
อ่าแล้ววันนี้อนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะคะทั้งหมดเสร็จสับทั้งหมด
เออ
ทั้งหมดเสร็จสับเสร็จสับยี่สิบสามโลครึ่งโอ้วันนี้ทะลุยี่สิบกิโลมีปลาหมอปลาสวายแล้วก็ปลาดุกไข่นะคะวันนี้ไม่มีปลาไหลเนาะพ่อ โอเค สุขภาพดีแข็งแรงแล้วทุกคนอย่าลืมนะวันพระต้องละนิวรณ์นะนิวรณ์ห้านะคะที่นุชีได้พูดไปเมื่อกี้เนาะ คล้ายๆแบบสรุปมันละโลภกบหลงกบกบ
เอาไปช้า
ละโลภโกรธหลง
ๆนี่ละอะไรนะนี่อะไรนะ
วันนี้ละนิวรณ์
นี่วันคือตัว
ตัวป่วนอุปสรรคในการทำความดีนะคะอ่ะ เรามาจบไลฟ์กัน
มาปิดไลฟ์
เด็กๆน้องแพรพี่กบน้องหยกมานี่แล้วมาปิดไลฟ์ก่อน วันนี้ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยที่ร่วมบุญออนไลน์ฝากเพจวันพระไม่ได้มีหนเดียวมาแล้วก็มาร่วมบุญด้วยตัวเองนะคะแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดหาดใหญ่ในนะคะก็ขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงนะคะ อ่าแล้วเจอกันใหม่วันพระหน้าเพราะวันพระไม่ได้มีหนเดียว สาธุสวัสดีค่ะ
เริ่ม